สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะ ทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวย อ่า ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะ เป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปเนาะจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันเนาะ อ่าท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับ ก็ ผ่านไปแล้วสำหรับ หวย ออก รัฐบาลก็ออก ห้าหกสาม ข้างล่างออก สามสอง เนาะ ก็ ก็สูตรของเรา สองตัวบน สามตัวบนก็ มีสูตรพลาดนะครับ แต่สองตัวล่างก็ถือว่ามา ในชุดเด่นนะ คู่เด่น แต่ว่าตรงๆก็อาจจะพลาดไปนิดนึง อ่ะมาดูกัน นี่ สูตรที่แอดฟันธงให้เหลือสี่ชุดเนี่ย ก็มีสามสองชุดนี้เป็นชุด ไปกลับเนาะสองสามสามสองนี่เข้า ก็ สี่หางก็ถือว่าโอเคนะที่ ให้ดูกัน สำหรับ ชุดเด่นล่างก็ มาปังๆเลยนะครับ เข้าทุกสูตรเลยนะ อ่ะ สูตรสอง สามชุด สามตัวมาหนึ่งตัวนี่นะ อ่ะงวดที่แล้วชนสามเนาะก็มาเลขสาม งวดนี้ ใครจะนำไปใช้งานเฉพาะสูตรนี้เลขไม่ชนนะ เลขไม่ชน หกแปดเก้าแล้วก็สามเจ็ดศูนย์เนี่ยจับคู่ได้เลยเก้าคู่ นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันปักหลักปักหลักแอดใช้สูตร อ่าหลัก หน่วยนี้ จับสูตรมาผิดสูตรหนึ่งเนาะ ก็เลยพลาดไปสำหรับ อ่าแล้วก็ใช้สามสูตรวันนี้แอดขอใช้สัก สิบสองสูตรแล้วก็หน่วยสองสูตรแล้วกันนะ อ่าเพื่อ ให้ดูง่ายๆอ่าอ่าตามนี้เลย หลักสิบล่างเนี่ย ใช้สองสูตรที่เดินนะสูตรงวดที่แล้วมันก็ พลาดไป หนึ่งสูตรนะก็เหลือสองสูตร งวดนี้หลักหน่วยก็ พลาดไปสองสูตรจริงๆมันมีสี่สูตรนะครับแอดนำมาสามสูตรสูตรที่ไม่นำมาก็เข้าเนาะก็เลยอ่ะ เหลืออย่างละสองสูตรแล้วกันตอนนี้ จะพลาดไหมจะเดินต่อไหมอ่า ก็มาดูกันตามกันต่อ นะสองตัวล่างเรายังไม่ ได้ตรงนะแต่ว่าก็ได้ ชู่เด่นอยู่ หลักสิบ ชนเก้าศูนย์หนึ่งห้านะหลักหน่วยชนห้าตัวสองสามห้าหกเก้า วันที่หนึ่งเมษายนนี้นะ ก็มาจับคู่ชุดตรงๆไว้ตรงนี้นะ จับคู่ชุดตรงๆส่วนที่วง แล้วก็ แต้มสีไว้เนี่ย จะเป็นมายังไง อ่า ก็มาดูเด่นล่างสูตรเก่าสูตรเดิมที่เรายังเดินนะนี่ ใครจะนำไปใช้งานนะ แบ่งปันสูตรกัน เร็วๆเลยออกวันนี้แล้วก็เย็นมาก็ ลงให้เลยเดี๋ยวไม่มีเวลาเนาะช่วงนี้ อ่าถือโอกาสพอดีเป็นวันหยุดก็รีบส่งให้สมาชิกได้ดูกัน สูตรเด่นล่างห้าสูตรยังเดิน จริงๆห้าสูตรแล้วหก เจ็ด แปด เก้า เก้าสูตรนั่นแหละนะ งวดนี้ ใช้ <coughs> สูตร ระยะยาวห้าสูตรเหมือนเดิมแล้วก็สูตรกลางๆเนี่ย ใช้สามสูตร นี่ ใช้สามสูตร อ่าก็เป็นสูตรนี้แหละเนี่ยเนี่ยสูตรงวดที่แล้วเนี่ย เข้าสองงวดนี้เข้าสามใช่ไหม สูตรสูตรนี้เป็นสูตรคู่คี่ สูตรคู่คี่ยังได้เลขคี่เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าตัวเลขอ่ะเปลี่ยนไปนิดนึงสามเจ็ดเก้าหนึ่งนะอันนี้เลอะนิดนึงแอดเขียน อ่า เมื่อทั้งหมดทั้งมวลนำสูตรเด่นล่างเนี่ย มาตัดเนี่ย นะ ถ้าใช้เฉพาะ สูตรระยะยาวเนี่ยสูตรห้าตัวนะ ก็จะจับคู่ชุดได้ อ่า มาเทียบชนก็จะได้เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก ห้าหกนะ แต่ถ้าใช้สูตรระยะกลางสามสูตรนี้มาเทียบเลยเนี่ย นะ ก็จะเหลืออยู่ ศูนย์เก้า ชุดเดียวนะ สรุปฟันธงให้เลยศูนย์เก้า อ่า ทีนี้มาดูกับสูตรสามตัว ที่แอดเคยบอกว่ามันมันไม่ชน นี่นะมันมีศูนย์เก้าเก้าศูนย์ด้วยเนี่ยนะคู่ชุดเนี่ย น่าสนใจไหมเนี่ย อ่า ก็น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่น่าสนใจก็คือศูนย์เก้า ถ้าใครชอบเลข อ่าตัวอื่น ไม่ใช่ศูนย์เก้าก็ระวังในชุดที่วงสีแดงไว้ นะตัวเน้นที่สุดก็คือศูนย์เก้าไปหาลอตเตอรี่กันนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อ่าของท่านโชคดีนะ ร่ำรวยกันทุกคนแพนให้ เห็นชัดๆกัน นะครับ ใครไม่ทันก็หยุดแล้วก็ แคปหน้าจอเอานะครับ อ่าแบ่งปันสูตรกันนะ อ่าสวัสดีครับ